สวัสดีนักเรียนป .สาม ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาเรียนวิชาทัศนศิลป์หรือว่าวิชาศิลปะอีกแล้วนะคะ กับมิโกโก้นะคะ วันนี้จะมาขึ้นบทที่สองนะคะ เรื่องรูปร่างรูปทรงของงานออกแบบต่างๆ ที่เราเห็นได้ทั่วไปเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ รูปร่างรูปทรงของสิ่งของเครื่องใช้นะคะ สิ่งของเครื่องใช้ที่เห็นอยู่รอบๆตัวเรานะคะ ทั้งที่อยู่ในบ้านและโรงเรียน อาจมีรูปร่างรูปทรงที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งเกิดจากการออกแบบให้มีความสวยงาม และก็ความเหมาะสมในการใช้งานด้วยค่ะ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สิ่งของเครื่องใช้ในบ้านนะคะ ส่วนมากนะคะ มักจะมีรูปทรงเป็นเลขาคณิตนะคะ มีอะไรบ้างอย่างเช่นอย่างแรกเลยรูปข้างล่าง ซ้ายล่างรูปเดี่ยวๆเลยนะคะ ก็คือรูปตะกร้านะคะ มองออกใช่ไหมคะว่าเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ส่วนรูปแรกรูปที่หนึ่งเห็นไหมเอ่ยว่าเป็นรูปร่างอะไร อาจจะเป็นรูปร่างหรือว่ารูปทรงของวงกลมและ รูปที่สองนะคะก็คือรูปทรงของสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะคะ ส่วนรูปที่สามอ่าอาจจะเป็นรูปทรงอิสระนะคะ เห็นไหมคะเป็นรูปร่างรูปทรงเลขาคณิตส่วนมากนะคะ แล้วก็เป็นรูปทรงอิสระส่วนมากเลยนะคะ เราสังเกตได้จากสิ่งของรอบๆตัวเราเลยนะคะ ว่ามีอะไรเป็นรูปร่างรูปทรงเลขาคณิตบ้างนักเรียนลองสังเกตดูนะคะ แต่ก่อนที่นักเรียนจะไปสังเกตกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมารู้จักความหมายของรูปร่างและรูปทรงก่อนว่าสองอย่างนี้มันแตกต่างกันยังไง อย่างแรกเลยนะคะ รูปร่างเลยอ่ารูปร่างจะมีลักษณะเป็นสองมิตินะคะ จะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมเอ่ยว่าจะเป็นเส้นเส้นเส้นขอบของรูปร่างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์สิ่งของหรือว่าพืชชนิดต่างๆ เราจะมองรูปร่างเป็นแค่สองมิติพอนะคะ ต่อมาเป็นรูปทรงนะคะ รูปทรงนะคะจะมีความสมจริงมากขึ้นหรือว่ามีความเป็นสามมิติ รูปทรงจะมีความลึก ความหนา ความกว้าง เห็นหรือเปล่าเอ่ยว่าน้องจะมีความมีมิติแล้วก็มีความเป็นสามมิติมากกว่ารูปร่างเมื่อกี้เนาะ รูปร่างเมื่อกี้จะเป็นสองมิติ ส่วนรูปทรงจะมีความเป็นสามมิติมากขึ้นนะคะ เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือมีความลึก มีความหนา มีความกว้างมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือรูปทรงนะ สองอย่างนี้จะไม่เหมือนกันนะคะ รูปร่างกับรูปทรงจะแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาสังเกตรูปร่างจากสิ่งของต่างๆรอบตัวเรานะคะว่ารูปร่างมีอะไรบ้าง อย่างเช่นรูปแรกเลยรูปแรกเลยนะคะ ก็คือรูปร่างสี่เหลี่ยมของถาดอาหารนะคะ เห็นไหมคะว่าน้องจะไม่มีความลึกความอะไรเลย แต่ว่าก็มีนิดหน่อยนะแต่น้องก็ดูเป็นแบนดูเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ต่อมารูปที่สองนะคะ ก็คือรูปร่างวงกลมของ อ่ามิพิมพ์ผิดนะคะ ที่จริงต้องเป็นรูปร่างวงกลมของมะเขือเทศนะคะ ตอนแรกเป็นรูปแผ่นเสียงเนาะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นรูปมะเขือเทศแล้ว ต่อมา รูปร่างอิสระของที่หนีบกระดาษนะคะ เห็นไหมไม่ยากเลยใช่ไหมคะ รูปร่างของสิ่งของต่างๆจะมีลักษณะแบนๆแบบนี้นะคะ โอเคต่อมา เดี๋ยวเราจะไปดู รูปต่อไปเลยค่ะ ก็คือเป็นของรูปทรงนะคะ รูปทรงนะคะ เห็นไหมเหมือนที่มิตรบอกเลย รูปทรงจะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือมีความลึกมีความหนาขึ้นมานะคะ อย่างเช่น รูปทรงสี่เหลี่ยมของกล่องนมนะคะ หรือว่ารูปทรงสามเหลี่ยมของชีส หรือว่ารูปทรงอิสระของผักนะคะ สามรูปนี้จะมีความลึกมีความหนาเพิ่มขึ้นมานะคะ เห็นไหมเอ่ย จะแตกต่างกับรูปร่างรูปร่างเมื่อกี้นะ รูปทรงจะมีความหนาขึ้นมานะคะ โอเค เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูรูปร่างและรูปทรงของอุปกรณ์การเรียนในโรงเรียนกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นรูปทรงของสิ่งของเครื่องใช้ในโรงเรียนนะคะ รูปทรงมีอะไรบ้าง รูปทรงอิสระของกระเป๋านักเรียนนะ เห็นได้ทั่วไปเลยเวลาเราไปโรงเรียนเนาะ รูปทรงสี่เหลี่ยมของหนังสือนะคะ เห็นไหมคะ สองอย่างนี้ดูเป็นรูปทรงนะคะ มีใครดูเป็นรูปร่างไหมคะ รูปทรงเนี่ย รูปแรกกระเป๋าเนาะจะมีความหนา หนังสือก็มีความหนาความลึกเหมือนกันนะคะ เขาเลยเรียกว่าเป็นรูปทรงนะคะ สองภาพนี้ โอเค รูปร่างรูปทรงจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อเรื่องรูปร่างรูปทรงของสิ่งก่อสร้างในสไลด์ต่อไปเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ รูปร่างรูปทรงของสิ่งก่อก่อสร้างนะคะ สิ่งก่อสร้างต่างๆที่นักเรียนมองเห็นอยู่รอบๆตัวนะคะ ทั้งที่อยู่ในบ้านและที่โรงเรียนต่างถูกออกแบบให้มีรูปร่างรูปทรงที่สวยงามแตกต่างกันออกไปนะคะ ยกตัวอย่างอาจจะเป็นประตูหน้าต่างหรือว่าโต๊ะ หรือว่าสิ่งก่อสร้างต่างๆ เก้าอี้ต่างๆนะคะ จะมีการออกแบบให้รูปทรงให้สวยงามแตกต่างกันออกไปนะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูรูปกันเลยค่ะ นี่นะคะ รูปร่างรูปทรงของประตูและหน้าต่างนะคะ แล้วก็มีบันไดสังเกตไหมคะว่า แต่ละประตูแต่ละบานจะไม่เหมือนกันนะคะ จะเป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าอาจจะเป็น ประตูแบบโค้งหรือจะเป็นบันไดนะคะ น้องจะมีรูปทรงสี่เหลี่ยม รูปทรงต่างๆที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูรูปต่อไปกันเลยนะคะ รูปร่างและรูปทรงของสิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านนะคะ จะมีลักษณะที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวมิตรจะลองให้นักเรียนมาลองสังเกตว่าในรูปบ้านสองรูปนี้มีรูปร่างรูปทรงอะไรกันบ้าง เดี๋ยวให้เวลาคิดสักหนึ่งนาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยได้พร้อมๆกันนะคะ ว่ามีอะไรที่เป็นรูปร่างรูปทรงบ้างนะคะ ไปกันเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันเลยแล้วกันนะคะว่าสองรูปนี้มีอะไรที่เป็นรูปร่างรูปทรงกันบ้างนะคะ อย่างเช่นรูปด้านซ้ายเลยนะคะ หน้าต่างกับประตู มิตรว่านักเรียนก็น่าจะเห็นกันแล้วใช่ไหมคะว่ามีรูปรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วประตูมีอะไรเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกันนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นหลังคาบ้านที่เป็นรูปร่างสามเหลี่ยมนะคะ หรือว่าตัวบ้านที่เป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยมอยู่เป็นหลังคานั่นเองนะคะ ส่วนรูปขวามือก็คล้ายๆกันเลยนะคะ ห้องแต่ละห้องหรือเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างจะมีรูปร่างรูปทรงส่วนมากเป็นรูปร่างรูปทรงเรขาคณิตนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูรูปร่างรูปทรงของสิ่งก่อสร้างในโรงเรียนนะคะ ว่าสิ่งก่อสร้างในโรงเรียนของเรานั้นมีอะไรบ้างนะคะ สิ่งก่อสร้างในโรงเรียนนะคะ ถูกออกแบบเพื่อใช้ประโยชน์ในการใช้สอยในโรงเรียนเป็นหลักนะคะ นักเรียนสามารถสังเกตได้จากสิ่งรอบตัวเลยนะคะ เวลาเราไปโรงเรียนมีอะไรบ้าง มิตรยกตัวอย่างให้หนึ่งรูปนะคะ นั่นก็คือของเล่น ที่อยู่ในสนามเด็กเล่นนะคะ สังเกตดีๆนะคะ เราจะเจอรูปทรงของสามเหลี่ยมนะคะ ที่อยู่บนหลังคาของสนามของเครื่องเล่นสนามเด็กเล่นเนาะ แล้วอาจจะเจอวงกลม มีหลายรูปทรงเลยค่ะ ในรูปนี้สี่เหลี่ยมบ้าง หรือว่าอาจจะเป็นรูปทรงต่างๆ ที่นักเรียนหาสามารถหาเจอได้ในนี้นะคะ อาจจะเป็นรูปทรงอิสระก็ได้นะคะ และเดี๋ยวเราจะไปลองสังเกตรูปร่างรูปทรงของอุปกรณ์การเรียนของเราบ้างนะคะ ว่ามีรูปร่างรูปทรงเป็นยังไงกันบ้าง โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ รูปทรงต่างๆของอุปกรณ์การเรียนนะคะ รูปแรกเลยก็คือ รูปทรงอิสระของกระเป๋านะคะ เห็นไหมคะว่ากระเป๋าจะมีรูปร่างรูปทรงเป็นอิสระ เราก็ตอบไปเลยนะคะ ว่าเป็นรูปทรงอิสระนะคะ ต่อมานะคะก็คือรูปที่สองนะคะ นั่นก็คือรูปกระบอกของที่ ใส่ดินสอนะคะ พูดผิดนะคะ เป็นรูปทรงกระบอกนะคะ ของที่ใส่ดินสอเป็นแก้วเป็นห่วงเห็นไหมคะ จะเป็นทรงกระบอกนะคะ ต่อมารูปที่สาม อันนี้ทุกคนน่าจะรู้กันนะคะว่า คือรูปทรงอะไร นั่นก็คือรูปทรงสี่เหลี่ยมของกล่องที่ใส่ดินสอสีไม้นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ เรื่องรูปร่างรูปทรงไม่ยากเกินไปเลยใช่ไหมคะนักเรียน เดี๋ยวมิตรจะให้นักเรียน วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ เดี๋ยวมิตรจะให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์สำหรับสอบนะคะ ให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบทดสอบกันนะคะ ภายในสัปดาห์นี้นะคะว่า เราจะมาทดสอบความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนกันนะคะ ว่านักเรียนนั้นมีความคิดสร้างสรรค์มากหรือว่าน้อยขนาดไหนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ตามที่มิตรขึ้นในกำหนดให้นักเรียนดูเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ไปดูอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่นักเรียนต้องเตรียมก่อนที่จะเริ่มทำแบบทดสอบความคิดสร้างสรรค์นะคะ เดี๋ยวมิสจะมานัดอีกทีในซูมนะคะว่าวันไหนอาจจะเป็นภายในสัปดาห์นี้แหละค่ะ แล้วก็เวลากี่โมง อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็จะมีดินสอยางลบกระดาษขนาด เอ สี่ เท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นสีไม้และปากกาตัดเส้นก็สำคัญเหมือนกันนะคะ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำแบบทดสอบพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวมิสจะส่งลิงก์ในทางซูมให้นะคะ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนเนาะ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันคาบหน้านะคะ พร้อมกับแบบทดสอบนะคะ เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ